โอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยเลยนะ วันนี้ก็จะมาแจกแอดออนอีกเช่นเคยแอดออนในครั้งนี้ก็จะมีชื่อว่า Aux Ores นะทุกคนถ้าสนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้เราจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูแอดออนกันเลยดีกว่า โอเคมานะทุกคนแอดออนนี้ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามาเยอะนะทุกคนก็จะเพิ่มเป็นอาวุธชุดเกราะแล้วก็จะเป็นแร่ใหม่นะทุกคนอาวุธชุดเกราะพวกนี้ก็สามารถเฮ้ยไม่ใช่สีแร่พวกนี้ก็สามารถหาได้ตาม world ปกตินะทุกคน ก็จะเพิ่มเข้ามาอยู่2แร่นะทุกคนก็จะเป็นแร่สีชมพูกับแร่สีฟ้านะทุกคนแร่สีฟ้าก็จะสามารถ craft ชุดเกราะและก็แอปเปิลได้ทุกคนแร่สีชมพูก็สามารถ craft ได้ชุดเกราะและก็อาวุธเท่านั้นนะทุกคน นี่เลย ก็สามารถ craft ได้ในตัว craft ปกติเลยนะทุกคนเราต้องไปขุดมาก่อนเนี่ยนะทุกคน แล้วถ้าเป็นแร่สีชมพูเราจะขุดแล้วเราจะได้แร่นี้มานะทุกคน นี่เลย เราสามารถเอามารวมกันเป็นนี้ได้แล้วก็สามารถเอาคืนเป็นแร่เหมือนเดิมได้นะทุกคนโอเค วิธีการ craft ก็นี่เลย แล้วก็จะเพิ่มสำหรับตัวแร่สีฟ้าก็จะเพิ่มเป็นแอปเปิลเข้ามาแล้วทุกคน ก็เราก็ยังไม่ได้ลองคิดนะว่าแอปเปิลนี้บวกอะไรนะทุกคนบวกค่าสถานะอะไร ก็ชุดเกราะพวกนี้และก็อาวุธพวกนี้ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรนะทุกคนก็จะเพิ่มเข้ามาแค่เป็นแร่ใหม่ให้เฉยนะทุกคนโอเค ก็สิ่งที่น่าจะเพิ่มเข้ามาและน่าจะมีประโยชน์ที่สุดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นแอปเปิล สีฟ้านี้นะทุกคนโอเคเราจะมาลองกินกัน เนี่ยทุกคนก็จะได้ เพิ่มเลือดแล้วก็ กระโดดสูงแล้วก็วิ่งเร็วแล้วก็จะมี buff โล่มันคือ buff อะไรสักอย่างนึงนะทุกคนโอเคถ้าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปเรียนได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย